ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด อนุมัติฉับไวเข้าใจถึงความต้องการ ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป รูมอีดิชั่น
เข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการซ่อม ถ้าในเรื่องของยุทธจักรนี้ต้องบอกว่ามือปราบหมู หรือมือปราบรถเก่า ต้องที่นี่ครับลุงสันเซอร์วิสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราตามเข้ามาดูแล้วขอคำแนะนำจากลุงสันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีเทคนิคอะไรมาบอกท่านผู้ชมบ้างวันนี้ เชิญครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสันแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับผมลุงสันซ่อมฮอนด้าหมูพวกซีบีอะไรพวกนี้ผมทำได้ทั้งนั้นแหละครับบ้านผมก็อยู่หมู่บ้านพระปิ่น3ซอย16เลี้ยวซ้ายมาซอย16ก็จะถึงร้านที่ผมซ่อมอยู่แล้วครับ
อ๋อก็คือลุงสันซ่อมรถทุกอย่าง
ครับ
นะครับวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าทางรายการเราจะพาท่านผู้ชมมา รู้จักร้านซ่อมอีกร้านหนึ่งชื่อผมได้ยินมาว่าใครๆก็ชอบเรียกว่ามือปราบหมู
ครับ
อันนี้คือที่มาจากอะไร
ครับ ก็ส่วนมากเขาจะซ่อมกันไม่สำเร็จนะครับระบบไฟ
อ่า
ฮอนด้าหมูส่วนมากจะเป็นระบบไฟ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหมูก็คือเราสามารถที่จะทำจบเรื่องของระบบไฟได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ระบบไฟเวลาลุงสันทำเนี่ยครับ
ครับ
ก็เป็นระบบไฟเดิม
ไฟเดิมครับ
ต้องเดิมเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วระบบ6โวลต์กับ12โวลต์ล่ะ
ก็แปลงได้ครับ
ก็คือทำได้หมด
ทำได้ครับ
CDI ทำไหม
ไม่ทำครับ CDI
ออกหมายถึงว่าแปลงแค่ระบบไฟให้จาก6เป็น12ได้
ได้ครับ
จาก12มา6ได้
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แปลงเป็น CDI
ไม่ทำครับ
ไม่ทำ
ไม่ทำครับมีแต่ว่าเขาเอา
อ๋อ
CDI มาแปลงแบบเป็นทองขาวใช่ครับ
ทำกลับ อ๋อก็คือทุกรุ่น
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ได้หมด
ครับผม
รถตั้งแต่ C50 C70
ครับ
C100
ครับ
C9295 ดัน CB 350
ใช่ครับ
BM ผมเห็นก็ทำผมก่อนที่ผมจะมาหาลุงสันนี่ผมก็ต้องเช็คข้อมูลแล้วผมเห็นลุงสันก็ทำ
อ๋อ ครับ
BM ด้วย
อ๋ออันนี้มันคนรู้จักกันนะครับแต่
ปกติรับไหม
ไม่ค่อยรับครับไม่ค่อยรับครับส่วนมากไอ้นี่มันคนรู้จักกันก็มาขอแรงทำให้หน่อย
ไม่รับ อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยแบบเด็กแล้วก็เด็กๆที่เนี่ยอยู่แถวๆกันแถวๆเนี้ยมันจะไปทำที่อู่อื่นมันไม่รู้จักใครเขา
อืม อ๋อ ก็เลยให้ลุงสันช่วยทำ
ใช่ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ผมต้องถามลุงสันก่อนผมรู้มาว่าลุงสันก่อนที่จะมาเปิดร้านตรงเนี้ย
ครับ
ลุงสันเคยเป็นช่างที่ไหนมาก่อน
ครับ อ๋อผมเป็นช่างอยู่กับเฮียเม้งเทพศิรินร้านเทพศิรินอะไหล่ยนต์แต่ตอนนั้นทำแต่แรมกับเวสป้า
อ๋อ อาครับ
แล้วผมมาพลิกผันแบบว่าที่บ้านผมอยู่อยุธยา
อา
รถเวสป้ากับแรมมันคงไม่มีแน่
อา
ผมก็เลยไปอยู่เมืองกาญไปอยู่กับบ้านน้าชายก็ไปบ่อพลอยหนองปือนู่นน่ะ
ครับ อา
พอดีผมไปเจอรถพวกนี้เข้าเลยถูกใจเลย
อา
ก็ไปอยู่กับพี่รวยเขาชื่อรวย
อืม
ทีนี้เขาทำพวกนี้ผมก็ไปขอสมัครเป็นลูกน้องเขาทีนี้เขาบอกไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับแล้วทำไงอย่างงี้
ไม่รับ ผมบอกผมไม่เอาค่าจ้าง
อืม
ผมจะมาฝึก
อืม
เขาบอกงั้นได้
ได้
ได้แล้วทำไปทำมาก็เขาก็ให้เงินเดือนแต่ผมไม่ค่อยได้เอาเขาเต็มที่
อา
ไม่ได้เอาไม่เอาไว้ใช้จ่ายแค่นั้นเอง
เน้นแค่วิชา
ครับ
ก็ได้วิชามา
ได้วิชามาครับ
แล้วคราวนี้ลุงสันมาเปิดเป็นร้านของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ 10 ปี10 ปีกว่าแหละที่ทำเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าอายุของการซ่อมรถมาไม่ว่าจะเป็น Vespa หรือที่ไหนก็ตามก็คือสั่งสมมานี่ก็มากกว่า20ปี
ใช่ครับ
เกินอยู่แล้วแน่นอน
ผมมาอยู่ตั้งที่ร้านเฮียเม้งนะ14อ่ะ
อา
ปี14
2514
ใช่ครับ นั่นแหละ
ก็นั่นแหละแล้วก็จนมาถึงวันนี้เปิดร้านเป็นของตัวเอง
ครับ
ก็ชื่อเสียงผมว่าก็ค่อนข้างได้ยินมามากมายทั้งจบทั้งบางทีไม่จบ
ครับ ครับ
คราวนี้ลุงสันมีอะไรอยากจะบอกไหมในกรณีที่บางทีอะลูกค้ามาจบก็โอเคผ่านไป
ครับ
คราวนี้ไอ้ที่ไม่จบไม่จบเพราะอะไรปกติเวลาที่มันมาแล้วบางทีมันมีปัญหามีไอ้นู่นมีไอ้นี่จุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ย
มันจะส่วนใหญ่ส่วนมากเป็นไฟนะ
อืม
มันจะเป็นไฟอ่ะ
มันต้องเช็กหลายรอบหน่อยบางที
ครับ ไฟส่วนมากเรื่องใหญ่
อาการมันไม่ออกในทันเดียวนะ
ใช่ครับส่วนมากจะ สาเหตุบางทีแผ่นชาร์จซึม
อืม
เนี่ยเราก็จะไม่รู้แล้วนี่เขาคนลูกค้าไปใช้เนี่ยจอดไว้แบตหมด
รั่ว อา
มันไม่บอกอาการให้รู้เราก็เช็คแต่ตอนนี้ผมรู้วิธีเช็คแล้ว
อา
ต้องเอาหลอด LED เช็คถึงจะรู้ว่าซึม
อ๋อเพราะ
ถ้าเอาหลอดธรรมดานี่เช็คไม่รู้ ว่ามันซึมหรือไม่ซึมแผ่นชาร์จ
มีวิธีดูยังไงครับ
อ๋อแผ่นชาร์จเนี่ยไฟมันจะเข้าข้างออกข้างหนึ่ง
อืม
ถ้าบวกเนี่ยเข้าข้างไหนมันทางลบมันจะไม่ออกเพราะแผ่นชาร์จนี่มันจะไม่มีเยอะไม่มีคืนไฟมันจะไม่ตีคืน
อา อืม
เข้าแบตเตอรี่อย่างเดียวมันจะไม่คืนออกจากแบตเตอรี่
อืม คือแผ่นชาร์จเนี่ยมันจะทำหน้าที่คือจ่ายไฟ ออกไปเพื่อให้เข้าแบตเตอรี่
ใช่ครับ แล้วนี่สาเหตุเนี่ยจะเป็นตรงเนี้ย
อ๋อ อืม
แต่ถ้า ช่างทั่วไปหรือลูกค้าทั่วไปที่โทรมาถามผมก็ว่าเปลี่ยนแผ่นชาร์จเลยก็จะจบ
อา ก็คือมันมีวิธีการเช็
ไม่มีอะไร ใช่ครับ
คว่าแผ่นชาร์จเนี่ยไฟมันรั่วลง ground หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมเวลามันรั่วมันรั่วลง ground เปล่าหรือว่า
ใช่ครับลงกาวแต่ว่ามันออกไม่รู้
อา
มันออกไม่รู้ให้ยังไงเราก็มองไม่เห็นฟินคอยนี่มีหน้าที่อย่างเดียว
อืม
คือเอาไฟเข้าแบตเตอรี่
อา
มันจะมีแบบว่าให้ชาร์จมากชาร์จน้อย ไอ้ที่ชาร์จอยู่ประจำของมันอ่ะเข้าแผ่นชาร์จเนี่ย คือไอ้สีเหลืองอ่ะ
อืม
มันจะชาร์จของมันอยู่ประจำเลย แล้วกรณีเปิดไฟมันจะชาร์จมากครับพี่
อืม
ไฟมันจะสว่างขึ้น
อืม อืม
เราอยากรู้ว่า แผ่นชาร์จเราดีไหมถ้าแผ่นชาร์จดีนะ
อ่า
ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ก็ติด แต่ต้องระวังให้นั่นนะ
อ่า
หลอดไฟมันจะขาดหลอดไฟเกียร์ว่าง
อ่า
ถ้าอยากรู้ต้องถอดไอ้สวิตช์ไฟไอ้สายไฟเกียร์ว่างออกก่อน
อืม อ่า
และถ้าถอดแล้วถ้าติดสมบูรณ์ที่สุด
อ่า
สมบูรณ์ที่สุด แล้วกรณีนี้ถ้ายังไม่ติดอีก เอาอีสายสีชมพูที่อยู่ในเครื่องอ่ะจากฟินคอยเนี่ยไปเข้าเหลืองแผ่นชาร์จเลย ติดแน่นอน
อ่า
ติดแน่นอน เพราะมันชาร์จแรง
อ่า
โดยไม่ต้องไปแต่งไปแปลงไปแต่งอะไรเลย
มันก็คือมีวิธีการเช็คของเรื่องของระบบสายไฟ
ใช่ครับ
ใครเข้าไฟออกต่อให้ถูกก็คือฟินคอยแผ่นชาร์จ
ครับ ครับ ใช่
หรือที่เรียกซีลีเนียม
ใช่ครับ
แล้วก็แบตเตอรี่
ครับ
นี่คือวงจรของมัน 3ตัวที่สำคัญ
ใช่ใช่สำคัญเลย
ใช่ไหมครับแล้วก็สายไฟโยงเป็นสายเมน
ใช่ครับนี่เนี่ย
ว่าคือการต่อสายมาเนี่ยคุณถูกต่อถูกไหม
ถูกไหมใช่ครับ
ต่อสลับหรือเปล่าถ้าต่อสลับมันก็ติด
อ่า ติด
แต่ไม่ชาร์จ
มันไม่ชาร์จ แล้วขี่ไปก็จะดับ จะดับกลางคืนขี่ไม่ได้ ขี่ได้แต่กลางวันเนี่ยสาเหตุ
อืม ใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็คือทำให้เวลาเปิดไฟแล้วไฟมันไม่พอใช้
ไม่พอครับ
สาเหตุก็คือมาจากระบบไฟชาร์จ
ใช่ครับ
มันไม่ชาร์จ
มัน ใช่ บางทีอ่ะไฟไอ้สีชมพูออก แต่ไอ้ตรงสวิตช์กุญแจอะมันสกปรก
อ่า
ช่างบางคนไม่รู้ ต้องเช็คที่สวิตช์ต้องละเอียดด้วยตรงสวิตช์กุญแจมันจะมีสะพานไอ้สีชมพูกับไอ้สีเหลืองอ่ะ
อ่า
ถ้าเช็คตรงเนี้ย เปิดแล้วแต่ไฟไม่ชาร์จ มันก็ไม่พอใช้มันก็ชาร์จธรรมดาธรรมดาไม่ได้ชาร์จเยอะ
อ่า อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่มีปัญหาเรื่องระบบไฟลองอยู่ที่3ตัวนี้ก่อนหลักๆว่าฟินคอยคุณไฟขึ้นไหม
ใช่ครับ ใช่
แผ่นชาร์จ
ดีไหม
ไฟ แผ่นชาร์จคุณชาร์จดีไหมแล้วไฟมันไหลออกไหม
ใช่
มันช็อตไหม
ใช่
แล้วก็แบตเตอรี่ที่คุณใช้อยู่บางทีไอ้2ตัวนี้ไอ้2ตัวแรกอาจจะไม่เสีย
ใช่ครับ
แบตเตอรี่เสื่อม
ใช่
ไม่เก็บไฟ
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ งงกันไปหมด
ใช่
ถ้าเกิดว่ามี3ตัวนี้เราเช็คก่อนถ้าไม่สะดวกเช็คยังไงผมว่าก็
โทรมาถามได้
โทรมาถามที่ลุงสันได้นะครับ
มาถามได้ไม่หวง ผมไม่หวงไม่ปิด
เดี๋ยวเราให้ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีความไม่เข้าใจเรื่องของเครื่องหรือเรื่องของไฟ
ใช่
ไม่รู้จะถามที่ไหนโทรมาถาม
มาถามได้เลย ถามได้เลย
โทรมาถามลุงสันเซอร์วิสได้
ไม่ปิดไม่ปิด
ถึงกี่โมงโทรได้กี่โมง
ไม่หวง
ตามมารยาทแล้ว
ครับก็อย่า
9 โมง
ก็ตั้งแต่ 9 โมง
2 ทุ่ม อย่าให้เกิน
ก็ขนาดนี้ใช่ครับพักผ่อนมากอายุเยอะแล้ว
นะ ตั้งแต่รถรุ่นไหนลงไป
<laughs> C50เลย C50ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาเลย
C50 C70
C200 C CM C อะไรทั้งนั้นอ่ะ
แล้วยามาฮ่าซูซูกิ
อ๋อได้ครับ
ก็ได้
ได้ครับ
ยามาฮ่าซูซูกิก็ได้หมด
ครับได้ได้
เพราะฉะนั้นก็คือรถรุ่นเก่าทุกรุ่นน่ะ
ครับ
ยามาฮ่า
ซูซูกิคาวาอะไรพวกนี้ได้หมด
ซูซูกิคาวา ก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ละแวกนี้นะครับก็คือตรงเส้นถนนกาญจนาภิเษก
ใช่ครับ
นะครับเข้ามาในซอยพระปิ่น3
ใช่หมู่บ้านพระปิ่นสาม
บางใหญ่พระปิ่น3หรือละแวกบางบัวทองและละแวกโซนนนทบุรี
ครับ
หรือแม้กระทั่งไกลออกไปจะยังไงสามารถที่จะส่งรถเข้ามาได้นะครับส่งรถเข้ามาส่งเข้ามาโทรมาสอบถาม
ได้ครับ
ดูว่าอยู่ตรงไหนแล้วจะส่งรถยังไงหรือจะให้ไปรับยังไงผมว่า
อืม
แค่การคุยกันโทรศัพท์มาหรือว่าการเข้าไปในแฟนเพจ
ใช่ครับ
ผมเห็นว่าทางลุงสันมีแฟนเพจด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวขึ้นแฟนเพจไว้ให้ด้วยแล้วสามารถที่จะเข้าส่งข้อความเข้าไปสอบถามหรือโพสต์สอบถามได้
ครับ
นะครับลุงสันก็จะมีน้องๆ ที่เป็นอยู่ใน
อ่า
คนที่ซ่อมหรือว่าน้องๆที่เขาชอบแล้วก็เขาชื่นชอบใน
ในกลุ่มนี้แหละที่ยังร่างเล็ดโบราณอยู่เนี่ย ก็มาเที่ยวแวะมาเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ก็เดี๋ยวก็ตอบให้กันแล้วก็คือความรู้หรือว่าอะไรก็ไม่มีการปิดบัง
ไม่ปิดไม่ปิดไม่หวง
นะ ก็บอกกันไปถ้าพอใจที่อยากจะมาซ่อม
ครับ
ก็ยินดี
ครับครับ
โทรมาปรึกษาได้ถ้า มีความรู้สึกว่าตัวเองพอทำได้
ใช่
แล้วก็พอเข้าใจบ้าง
ก็จะบอกเลย
โทรมาถามก่อนโทรมาคุยโทรมาถามถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความรู้เลยแล้วก็ไม่คิดที่จะเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ อืม
ส่งมาเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ก็คือทางร้านลุงสันเซอร์วิสก็รับซ่อมรถทุกอย่าง
ครับ
ซ่อมรถทุกชนิดไม่ว่าเป็นรถเก่ารถรุ่นใหม่กลางเก่ากลางใหม่
ครับ รุ่นใหม่ ผมไม่รับ
ไม่รับ
<laughs> ไม่รับ <laughs> ถ้าใหม่ไม่รับ
รุ่นใหม่ ถ้าเลยพวก80ขึ้นไปก็ไม่ต้องละ
ไม่รับครับ
นะก็เอาเป็นยุค80ลงมา
ครับอู่ที่นี่มีเยอะผมให้ไปทำที่อื่น
ดีกว่า
<laughs> ผมไม่เอาเพราะทำอย่างนี้มันต้องใช้
ใช้เวลา
เวลาแล้วเราต้องเน้น
ยากไหมแต่ในความรู้สึกแบบ
มันไม่ยากไม่ยากหรอกแต่เราต้องเน้นทำให้หายให้ขาดไม่ต้องให้เขากลับมาหาเรา
ที่ลุงสันทำมา แล้วมันจะมีมันต้องมีอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบออกไปแล้วไม่กลับมา
แต่น้อยนะ
น้อย
น้อยที่ผมนี่นะ
นะ คือต้องลองก่อน
ครับถามให้เพื่อที่เล่นเพจเล่นอะไรลองถามดูได้
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราจะอาจจะต้องขอเทคนิค
อืม ครับ
ต่างๆสักอย่างสองอย่างจากลุงสัน
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าครับวันนี้พักเบรกกันก่อน
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ